เฮ้ยตื่นเต้นนะผมไม่ไม่เคยขับอย่างนี้นะ
ใช่ไม่มีใครเคยขับอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่มองที่กล้องอย่างเดียวอยู่แล้วถูกไหมฮะ
อ่า อันนี้คือเหมือน
ในชีวิตจริงอย่างน้อยเราก็ต้องมองกระจกอยู่ดีแต่เนี้ยเราไม่เห็นเลย
ปิดตาขับรถอ่ะ ใช่ อันนี้ครับจะเป็นครั้งแรกเลยที่ปิดกระจกขับ
เราก็ ลองเปลี่ยนไปดูล้อหลังอีกทีเฮ้ยโอเคไม่มีอะไร
ล้อหลังสิ โอ้หลังหลังหลังโล่งๆมาลุ้นหน้าต่อดีกว่า
ลุ้นหน้าต่อดีกว่า
โอ้ยอย่างนี้สบายเลยนะ ถ้าขับใช้ชีวิตจริงอะสบายขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ สบายขึ้นเยอะเลยครับเพราะในชีวิตจริงเราคงไม่มืดขนาดนี้แน่นอน
ใช่เพราะไม่ เพราะผมก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งถ้ามันมีผ้าบังกระจกรถเนี่ยเราจะใช้รถได้ยังไง
ครับ
ในการสอบใบขับขี่ผมเองนะท่านี้ก็ เรียกว่าเคยตกมาแล้ว สวัสดีครับชาว Bangkok Auto Salon ครับวันนี้เราก็มีโอกาสได้มารีวิวนะครับผมกับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยก็คือ MG IM6 นะเขาเรียกว่าเป็นรถ SUV Coupe ที่แบบโอ้โหแรงพลังมหาศาลเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน ต้องบอกว่าดีไซน์ภายนอกของเขาเนี่ยจากที่เห็นนะรูปร่างเขาเนี่ยจะเป็นโหเรียกว่าโค้งมนหมดเลยคอนเซปต์ที่เขาต้องการดีไซน์เขาจะลบเหลี่ยมสันความเหลี่ยมอะไรออกไป เพื่อให้มันมีความโค้งมนเพื่อให้มันได้หลักอากาศพลศาสตร์นะครับผมนี่อย่างไฟหน้าตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น L shape เราจะสังเกตเห็นตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นตัว L นี่ตรงนี้เป็นตัว L แล้วไฟตรงนี้นะฮะสี่ดวงตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นไฟส่องสว่างนะครับแล้วคือระบบไฟเนี่ยก็จะเป็นระบบไฟทั้งไฟออโต้นะครับไฟสูงก็เป็นไฟออโต้นะนี่ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกซึ่งในถ้าเป็นสเปคที่ขายที่ที่จีนเนี่ยจะไม่มีอันนี้จะเป็นสเปคเดียวกับเอ่อ ยู เค สเปคก็คือเป็นสเปคเดียวกับสเปคอังกฤษนะครับผมเรามาต่อที่ล้อก่อนไอในตัวเนี้ยเนี่ยในสีนี้รุ่นนี้ที่เรารีวิวเนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพอขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยล้อตรงนี้นะฮะจะเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วแล้วจะเป็นลายแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยจะเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วแล้วจะเป็นลายอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมจะเป็นลายแบบนี้เลยกลมๆสีนี้เลยนะเป็นสีดำซึ่งจริงๆถ้าอันนี้เป็นอย่างที่บอกรุ่นที่เข้ามาในไทยเนี่ยจะเป็นสเปคเดียวกับสเปค ยู เค นะครับสีเป็นสีนี้ถ้าเป็นสเปคที่ปกติที่เราเคยเห็นที่จีนอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกสีหนึ่งมันจะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมนี่ล้อเป็นแบบนี้ ตัวเบรกนะครับ เบรกเป็นเบรกของ Conti นะมาทั้งหน้าทั้งหลังเลยข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสี่ pot นะครับผมข้างหลังจะเป็นสอง pot นะครับผมส่วนยางเนี่ย ยางนี่จะเป็นของ Pirelli นะ อย่างที่เห็นไม่ว่าจะยางหรือว่าจะเบรกเนี่ยเขาใช้เรียกว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำหมดเลยนะครับผมนี่เรามาดูที่ดีไซน์ภายนอกข้างๆนี่อย่างตรงนี้ดูลวดลายการออกแบบนะครับพอเราได้เข้าไปดูที่ภายในเนี่ยเราจะเห็นว่า เอ้ยมันมีดีไซน์ล้อกันมีการดีไซน์ล้อกันแบบนี้นะฮะตรงตรงนี้ก็เป็นกระจกมองข้างนี่ที่ตัวกระจกมองข้างก็จะมีกล้องข้างอยู่ตรงนี้ นะครับผมนี่ก็เป็นดีไซน์ประมาณนี้นี่เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูไหม ปึ๊บนี่คือจริงๆเวลาเปิดเนี่ยเราไม่ต้องดึงนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งปึ๊บอันนี้รถปิดเราแค่เอามือหย่อนเข้าไป ปึ๊บรถมันจะทำการลดกระจกแล้วก็เปิดมาให้เองเลยนี่ เห็นนะครับกระจกตรงนี้ก็จะไม่มีขอบนะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระจก acoustic glass นะครับก็ช่วยในเรื่องการเก็บเสียงเนาะนี่เป็นกระจกสองชั้นนะฮะเห็นเลยนี่ตรงนี้เห็นนะเป็นกระจกสองชั้นอย่างนี้ นี่ดีไซน์สวยงามนะฮะเดี๋ยวมาต่อกันนี่อย่างนี้ก็จะเป็นลายเดียวกันกับ กับเอ่อตรง side ข้างๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวในภายในเนี่ยก็จะเป็นลายแบบนี้ด้วย ส่วนที่ตัวโลโก้เนี่ยฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ เอ็ม จี จะมีโลโก้ เอ็ม จี มาด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ ไอ เอ็ม นะครับผมตรงนี้ก็จะเขียนว่า ไอ เอ็ม ซิก นะนะครับผม นี่เวลาเปิดกดปุ่มเปิดตรงนี้เลย นี่ จะเห็นได้ว่าด้วยความที่มันเป็นดีไซน์รถคูเป้ตรงท้ายตรงนี้ก็จะลาดหน่อย แต่ว่าพื้นที่เก็บเนี่ยตรงนี้เก็บได้เยอะนะ ถ้าในกรณีที่เราพับเบาะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองทดสอบพับเบาะให้ดู พอมันพับเนี่ยมันใส่ของได้เยอะนะ ของเนี่ยชิ้นยาวๆเนี่ยแทงเข้าไปได้ถึงนู่นเลยนะ เก็บได้ไม่น้อยนะครับผม แล้วก็อย่างข้างๆตัวนี้ก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะมี ที่ชาร์จนี่เป็นที่เขี่ยบุหรี่ให้ด้วย ตรงนี้ก็มีลำโพงลำโพง แต่สามารถเก็บตรงนี้ได้ด้วย พอเราเปิดตรงนี้ของต่างๆ เราสามารถใส่เพิ่มตรงนี้ได้ด้วย อันนี้ก็เป็นในโซนของพื้นที่การเก็บของนะครับผม ถ้าสมมุติที่รถที่เป็นดีไซน์คูเป้ให้ทุกคนสังเกตนะฮะช่วงกระจกตรงเนี้ย กระจกมันจะลาด กระจกมันจะลาดแล้วมันถ้าหากว่าวัดวัดความสูงความสูงจริงๆมันมีแค่นี้เองนะ พอเรามองจากกล้องมองหลังเนี่ย มุมมองเนี่ยมันจะเตี้ยช่องมันจะแคบ แต่เขาแก้ปัญหาด้วยอะไรนะครับผมสังเกตที่ shark fin ตรงนี้ ตรงนี้จะมีกล้องอยู่นะครับผมแล้วเราเนี่ยสามารถเปิดกล้องตัวนี้เรียกว่าใช้กล้องตัวนี้แทนกระจกหลังได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับผมว่ามันจะเห็นชัดไหมเพราะอย่างที่บอกคนที่เคยขับรถคูเป้นะจะรู้ว่ามุมมองวิสัยทัศน์ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะครับผมและในตัว ไอ เอ็ม ซิก เนี่ยจะมีด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกเลยคือรุ่นพรีเมียมขับเคลื่อน สอง ล้อเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับขับเคลื่อนล้อหลัง ตัวนี้เนี่ยจะให้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า วิ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือตัวทีเด็ดเลยนะครับคือตัว Performance นะครับผมเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับให้พละกำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้านะครับผมแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยสอง นิวตันเมตรเลยอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่แค่ สามจุดสี่ วิเท่านั้น และ top speed เนี่ยสามารถทำได้ถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และช่วงล่างด้านหน้าครับเป็นแบบอิสระ Double Wishbone นะครับมาพร้อมกับระบบถุงลมนะคือถ้าในตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อเนี่ยจะเป็นถุงลม แต่ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อเนี่ยจะไม่ใช่ถุงลมนะครับผมและด้านหลังเนี่ยเป็นแบบอิสระ multi-link นะครับผม มาทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อที่ภายในหน่อยฟึบ นี่ โอ้แต่เบาะนั่งสบายเลยนะ พอนั่งมาปุ๊บเบาะเขาก็จะทำการปรับให้นะครับผมแล้วจอก็จะมีสองส่วนตรงนี้นะครับผมนี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนก่อนแวะไปจอผมให้ดูนี่ก่อน อันนี้เท่มากอันนี้คืออะไรรู้ไหม อันนี้คือกุญแจ ซึ่งกุญแจเขาจะมีสองแบบจะมีแบบเป็นการ์ดและเป็นแบบอันนี้ นะครับผมซึ่งจะสามารถกดพวกกดเปิดประตูหลังได้อะไรได้นะครับที่ที่ตัวนี้เลยนี่บางคนไม่รู้นี่ไม่รู้ว่าเป็นกุญแจนะแล้วเบาด้วยเหมือนนั่นเลย เหมือนโมเดลของเล่นเลยนะครับผมแต่อันนี้คือกุญแจของเขานะครับผมส่วนตรงนี้ก็ วางชาร์จได้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วอ๋อตรงนี้ก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง เรียกว่าช่องแบบใส่เครื่องดื่มอะไรเงี้ย คือตรงเนี้ยมันไม่ใช่ตู้เย็นนะ ต้องบอกให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่ตู้เย็น แต่ว่ามันจะใช้ลมแอร์เนี่ยในการเป่าเข้าไป สมมติว่าเรามีเครื่องดื่มที่อยากจะให้เก็บความเย็นไว้ อยากให้มันเย็นอยู่ก็คือใส่เข้าไป แล้วก็จะมีแอร์เป่า แล้วมันสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมุมที่เปิดปิดได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีสายสามารถเสียบชาร์จตรงนี้ก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็น wireless charge เดี๋ยวเรามาดูที่จอนะครับ อย่างที่จอเนี่ยบริเวณนี้นะครับ ผมจะเป็นจอขนาดใหญ่ ตรงนี้ขนาดจะอยู่ที่สิบ ยี่สิบหกจุดสาม นิ้วนะครับผม และหน้าจอกลางตรงนี้ ตรงนี้จะขนาดอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับผม ส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยกลมแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับเสียงปรับอะไรต่างๆ แต่ส่วนตรงนี้ อย่างที่บอกสมมุติเลื่อนขึ้นปุ๊บ นี่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือมุมข้างหลังที่เราบอกไง ที่ว่าพอเป็นรถคูเป้เนี่ย ถ้าสมมติเนี่ยคุณดูมองหลังนี่ คือถ้าผมมองไปข้างหลังเนี่ย ผมเห็นแค่นี้เองนะ เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดู ผมเห็นแค่ตรงนี้เอง เนี่ยผมสาธิตให้ดู อันนี้ก็คือมุมจากกระจกมองหลังนะ ผมเห็นแค่นี้ แต่พอเราใช้กล้องดูเนี่ย โอ้โห มันเห็นแบบชัดชัด เห็นกว้างมากกว่าการที่เราใช้กระจกมองหลังในรถทั่วไปอีก ก็เนี่ยเวลาเราขับสมมติเราเห็นไม่ชัดเราก็ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกดดูว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ อย่างนี้เป็นในโหมดเกี่ยวกับของเรื่องเบาะ คือเบาะของเขาเนี่ยสามารถทั้งเป็นเบาะอุ่นก็ได้ เบาะทำคลายความร้อนทำความเย็นก็ได้ แล้วก็สามารถนวดได้ด้วยนะครับผม นี่ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้เราจะไปลองกัน เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันก็คือพวกระบบที่เรียกว่าช่วยจอดนะครับ ระบบ Escape ระบบ Reverse ระบบ Side อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะได้ความทำความรู้จัก เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยของรุ่นนี้ ว่าเอ้ยมันช่วยอะไรยังไง แล้วช่วยมากแค่ไหนนะครับผม อันนี้ก็เป็นหน้าจอของเขาก็จะมีบอก แล้วก็มาต่อที่ screen mode ที่ scene mode มาต่อที่ scene mode scene mode ตัวนี้อย่างที่บอกคันนี้นะครับ จะมีโหมดเพิ่มด้วยกันถึงสามโหมด หนึ่งเลยคือโหมด pet คือโหมดสำหรับว่า เฮ้ย เราจะปล่อยสัตว์เลี้ยงไว้ลงไปช้อปปิ้ง แล้วเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไม่ได้ เราก็จะใช้เป็นโหมด pet นะครับ ซึ่งมันก็จะทำการเปิดแอร์ไว้ให้ เดี๋ยวเรามาลองกันที่โหมด nap นะครับ นี่เรากดที่โหมด nap ปุ๊บ เรา make sure ตึ๊ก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 โอเคว่าเราไม่มีอะไรปุ๊บ นี่ ไปแล้ว อันนี้เรียกว่าจะเข้าสู่โหมดนอนอย่างแท้จริง เขาก็จะปรับอัตโนมัติให้เลย โอ้โห แต่อันนี้ความจริงคือแสงแยงตาผมมากนะครับผม อันนี้เขาก็จะทำการปรับที่นอนให้เราเลยนะครับผม แล้วอย่างที่สังเกตตรงนี้พวกหน้าจออะไรต่างๆ เขาก็จะปรับให้มันมืดลงนะครับผม แล้วตรงนี้เขาก็จะมีเลือกด้วย อันนี้แบบ night กลางคืน อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้เป็นฟังเสียงฝนเหมือนเรานอนอยู่ในธรรมชาตินะครับผม และอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นอะไร อ่า อันนี้ก็จะเป็นน้ำทะเลนะฮะ อย่างที่เห็นมันจะเป็นเสียงเหมือนเสียงคลื่นบางๆเนี่ยเสียงเนี่ยเห็นไหม wave whisper นะครับคลื่นบางๆ ตรงนี้ก็จะทำเป็นหน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นเหมือนวิวทะเลอะไรอย่างงี้ด้วย เอ้ย อันนี้เฟี้ยวดีนะ
ตั้งเวลา
ตั้งเวลาด้วยว่าคุณอยากจะนอนกี่กี่นาทีตั้งได้นะครับผมหลับให้เต็มที่เลย นี่สำหรับโหมดนอนในรถนะเจ๋งมาก พอเรากลับไปปุ๊บ นี่ พอเรากดกลับปุ๊บ อ๋อตื่นละ ครบเวลาเขาก็จะทำการเด้งกลับมาให้เราเหมือนเดิม เออ และอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอเขาบอกว่าเนี่ยในรุ่น IM6 เนี่ยคือเขาจะมี YouTube มี JOOX มี TikTok มี Spotify อะไรเงี้ยซึ่งสามารถเล่นได้เลย ไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องต่อผ่าน Apple CarPlay แล้วเปิดผ่านหรือเราเราสามารถเล่นในนี้ได้เลย อย่างอันนี้โทรศัพท์ผมไม่ได้พกมานะ ผมไว้ข้างนอก ลองกดดูอ่ะสมมุติเราอยากดู YouTube นะครับเราทดสอบดู นี่เราก็ search ได้เลยอ่ะสมมุติเราจะดู Bangkok Auto Salon เด้ Auto นี่ Bangkok Auto Salon ปึ้ง นี่สามารถก็ดูได้เลยนะครับผม คลิปนี้อ่ะลองดูคลิป คลิปพี่ต้นหน่อยไป อ่า
เครื่องยนต์ สองจุดสอง
นี่เห็นไหม
ออกแบบใหม่หมด
เดี๋ยวเราก็ดูเลย
ลูกสูบในส่วนของตัวก้านสูบฝาสูบ
นี่เห็นไหมเราก็นั่งดูพี่ต้นไป
นะครับทุกอย่างทำ
ระหว่างขับไป
หมดเลย
ดูคลิปพี่ต้นไป
เทอร์โบเป็นแบบไฟฟ้าตอนนี้เนี่ย
ได้ เอ้ยแต่ภาพโอเคเลยนะ
อนาคต
ภาพถือว่าโอเคเลยนะ ดูความคมอะไรตรงเนี้ย
เครื่องยนต์ที่ออกแบบแพลตฟอร์มมาใหม่
ความคมของตัวอักษรอะไรคมจอดีเลย
การใช้งาน
จอโอเคเลย
แปลงไป
เสียงอะไรต่างๆใช้ได้เลยนะครับผม
การ ก็จะง่าย
แล้วก็มาต่อกันที่ข้างๆแผงประตู อย่างตรงนี้ ถ้านึกถ้าทุกคนนึกไม่ออกมันคือลวดลายลวดลายเดียวกันกับที่อยู่ที่ไซส์ข้างๆนะครับผมอยู่ที่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นลวดลายเดียวกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหนังเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นกระจกเห็นกระจกสีที่สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นล็อกรถอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับผม นี่แล้วตรงนี้ก็ไว้เปิดประตูจะเปิดอย่างนี้พอเปิดปุ๊บก็ไหลออกนี่นะครับผม แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูกันที่เบาะนะครับ คือเบาะเนี่ยเขาเรียกว่าดีไซน์เขาเรียกว่าโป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 โซฟาคือเรามองเห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเป็นก้อนก้อนก้อน คือดีไซน์เขาจะดีไซน์มาแบบว่าอารมณ์เหมือนขนมปังอ่ะพอเราเห็นเราจะรู้สึกขนมปังนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นก้อนมันแล้วมันก็จะสูงขึ้นมาถึง ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผมเพราะตัวนี้ก็จะช่วยในการนี่นั่งกดไปก็ช่วยกันซับก็ซับซับแรงก็คือง่ายๆว่าก็จะทำให้เบาะดูนุ่มขึ้นนะครับผมและที่สำคัญอย่างตัวนี้ มันสามารถปรับตรงที่รองตรงนี้ออกมาได้ด้วย แต่แต่ว่าตรงนี้ต้องเป็น manual นะ นี่สามารถปรับออกมาได้สำหรับไม่ใช่แค่ข้างนั้นนะข้างข้างคนขับก็ปรับได้นะครับผมทั้งนี่อันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันเดี๋ยวลองนั่งข้างหลังดูว่าเป็นยังไงเนาะไปไปต่อข้างหลัง มาครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ข้างหลังแล้วนะลองนั่งข้างหลังโอ้แต่อันนี้เมื่อกี้เราปรับเบาะนี่ไว้ เอนหน่อยได้ไหมนี่ อันนี้คือปรับเอนไปอย่างนี้เลยนี่ให้ดู ถ้าถ้าสมมติไม่ปรับเนี่ยอยู่ระดับนี้ อันนี้ผมเอนลงไปเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะฮะชึบอันนี้ก็เอนไปก็ถือว่านั่งสบายเลยนะ นี่โหเรียกว่าเกยแขนนอนได้เลยนะครับผม legroom ก็เหลือประมาณนี้ อันนี้อันนี้ในกรณีที่ผมนั่งเอาช่วงนี้ชิดเลยนะฮะก็จะเหลือประมาณนี้ ก็ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะนะ headroom ก็หนึ่งฝ่ามือเต็มๆแล้วด้วยความที่ว่าพอมันเป็นกระจกอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกดูโล่งดูเหมือนแบบโอ้โหโล่งสบายนะครับผม แต่ว่านี่ก็จะมีแอร์ข้างหลังมาให้ตรงนี้สองฝั่งนะครับแบบแยกได้ แต่ว่า Type C ข้างหลังเนี่ยที่ชาร์จมีมาให้จุดเดียวนะ แล้วพอเรามาดูข้างบนอย่างที่บอกว่าคันนี้นะฮะลำโพงเยอะมาก นี่ต้องให้กล้องเข้ามาดูทางนี้ ถ้าเห็นนี่นี่เห็นไหมฮะ มีหลายจุดมากนะครับ พวกระบบเสียงอะไรต่างๆ พอเราย้อนมาดูข้างหลังเนี่ยพี่ตามดูข้างหลังนี่ เห็นไหมฮะ เรียกว่ารอบคันรอบด้านเรื่องเสียงอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องห่วงผมว่าเสียงดีแน่นอน มีลำโพงรอบด้านเลยนะครับผมนี่ตรงนี้ด้วย นี่ครับผมนี่ เห็นนะ มีหมดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดีไซน์ภายนอกและภายในนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น แต่ว่าเรายังไม่จบ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบขับดูอย่างที่บอกมันจะมีโหมดช่วยจอด โหมด side โหมด reverse โหมดนู่นนี่ต่างๆ ว่าคืออะไร ความเจ๋งของมันคืออะไรนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยครับผม ไป มาครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในภายในของ เอ็ม จี IM ซิก แล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองเป็นระบบอะไรครับพี่ที่เราจะลองกัน
ระบบช่วยจอดรถครับผมระบบถอยจอดรถอัจฉริยะต่างๆครับ
โอเค โอเคได้ เดี๋ยวเราออกได้เลยเนาะ
ได้เลยครับผม
ดันไป R
แล้วก็การเปิดระบบช่วยหาว่ามันหาที่จอดตรงไหน กดไปที่ไอคอนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ฮะ
ตรงนี้นะครับพี่
ใช่ครับ
โอเค ปึ๊ก
เนี่ยฮะ One Touch ไอ เอ ดี จะรวมอยู่ตรงนี้ สี่ อันที่เขาบอกเลย
อ๋อ โอเค
ลองกด Park ฮะแล้วเลี้ยวซ้ายได้ครับกดตรงไหนก็ได้ฮะ
เดี๋ยวเราไปก่อนเนาะ ไปก่อนไปก่อน
ก่อนที่เราจะเจอที่จอด
อ๋อ ก่อนที่เราจะเจอที่จอดใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเรากดหลังมันก็ไม่เห็น
อ๋อ เรากดแล้ว
จริงๆมันเห็นนะฮะ มันเห็นแต่เราจะไม่เห็นตัวใหม่ตัวเรา มันจะขึ้นแค่เป็นสีน้ำเงินเข้มขึ้นว่าเฮ้ยมีที่จอดมีที่จอดแต่เราตัวเราจะไม่รู้ว่ามันเห็นตรงไหนถ้าเราไม่กด
อืม อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นลองกดไปที่
อ่าฮะ
Park เลยฮะ
กดไปที่ park นะฮะ อันนี้ก็ระบบช่วยจอด
รอมันสักครู่ฮะ เดี๋ยวเราเลยไปที่ เอ็ม จี สาม สีขาวที่เป็นเอียง สี่สิบห้า
โอเค
เผื่อคันนั้นออกมาเขาจะได้ต่อนี้ไม่เสียเวลา
อ๋อ นี่เขาเขาก็จะบอกเลยว่าถ้ามันเห็นเห็นช่อง
ช่องหลัง Maxus
อ่า เห็นช่องเขาจะขึ้นเลยว่าช่องนี้
อ่าใช่ฮะ อันนี้ก็คือช่องหลัง เอ็ม จี ห้า
อ่า
อันเนี้ยให้พยายามชิดข้าง เอ็ม จี สาม นิดนึง เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าตัวรถอ่ะมันตรวจจับตัวฟุตบาทได้
อ๋อ
ถ้าเราชิดฟุตบาทเขาจะไม่ยอมถอยให้เลย เพราะมันปาดหน้าไม่ได้
อ่าฮะ อ่านี่ปึ๊บ
ดูว่าเจอ อ่าโอเคฮะจอดเลยฮะ
อ่า อ่านี่เราเจอละ
ปึ๊บ พอความเร็วเป็นศูนย์เขาก็จะขึ้นสตาร์ทให้
โอเค
ลองกดที่สตาร์ทดูครับ
ผมกดสตาร์ทปุ๊บ เราก็รอเขาปุ๊บ
โอเคปล่อยเบรกได้เลย
วันนี้ผมปล่อยเบรกได้เลยอ่านี่
พวงมาลัยปล่อยได้เลยครับผม
อ๋อ นี่เขาจอดให้เลย แล้วถ้าเราดูที่หน้าจอก็จะมีบอกว่า
ใช่ครับ
แบบรถอยู่ตรงไหน
ถูกต้อง
และนี่คือเป็นพื้นแบบพื้นถนนจริงเลย คือเป็นภาพจริงเลย
ใช่ครับ หรือถ้าสถานการณ์ตรงนี้ไม่มี เอ็ม จี สาม คันนั้นอยู่ เขาก็จะตรวจ detect จากเส้นที่ช่องจอดแทน
อ๋อ คือปกติอะในที่ถอยจอดอะส่วนมากเขาจะจอดแค่แบบแนวตรงแต่ว่าในรุ่น
ใช่ครับ
เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิก เนี่ยเอียงก็ได้
เพราะว่าเขาตรวจเส้นได้ว่าเส้นมันเอียงเนี่ยฮะเร็วเลยสังเกตดู
โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง ทีเนี้ยฮะ เวลาที่เราถอยจอดเสร็จเรียบร้อยอะไรแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยเอ่อเราอาจจะจอดซ้ายชิดเกิน ขวาชิดเกิน
อ่าฮะ
อาจจะเปิดประตูฝั่งนั้นไม่ได้ เปิดประตูฝั่งนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
เราเข้ามาที่ตรงคำว่า side เนี่ยฮะ
ซ้าย
เขาจะขยับรถไปด้านข้างให้เราครั้งละ สิบห้าเซนติเมตร
อ่าฮะ
นะครับ และเขาให้เราเลือกด้วยว่าจะขยับไปขวาหรือไปซ้าย
จากข้างไหน อ่าฮะ
อย่างเงี้ยฮะอย่างสมมุติว่าตอนนี้เราจะขยับไปซ้าย เพราะว่าข้างขวาจะเปิดประตูลงไม่ได้
โอเค โอเค
ติดรถคันข้างๆ สมมุติกดสตาร์ทนะเขาก็จะอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าเออมันจะขยับงี้นะระมัดระวังด้วยตัวเองด้วยอะไรก็ว่าไปเนี่ยครับ
อ่าอ่าอ่า เห็นเลยจากตอนแรกที่ว่าฝั่งนี้ห่าง
ต้อง
แล้วก็ตรงเนี้ยตอนแรกแทบจะไม่เห็นเลย เพราะว่าชิดฝั่งนู้นอันนี้ชิดเลย
ต้องใช่ครับ ชิดเลยถูกต้อง
แล้วเขาเป๊ะเลยนะอยาก
เป๊ะเลยเป๊ะเลยครับเป๊ะเลย
เป๊ะ คือตรงขนาดเป๊ะกับเส้นเลย
มันขยับได้หมดฮะทั้งขนานทั้งเอียงขยับได้หมด
อือฮึ
ก็คือจะเป็นการโชว์ในเรื่องของวงเลี้ยวว่ามันแคบแค่ไหนทั้งๆที่รถเนี่ยใหญ่กว้างยาวสูงยาวถึงสี่ร้อยสี่เมตรเก้าเขาติดสติกเกอร์ที่พื้นไว้ให้ฮะ
ไซส์ไซส์ใหญ่มาก อ่าฮะ
ถ้าเป็นสติกเกอร์สามเหลี่ยมสีดำคือ ซี เอส ยู วี ทั่วๆไปที่ล้อหลังไม่เลี้ยว
อ่าฮะ
วงมันก็จะกว้างแบบนั้นแต่ดูอันของเราเนี่ยยิ่งถ้าเห็นในกล้องเนี่ยยิ่งชัดเลย
ก็ขนาดโน้น
ว่ามันคือคนละวงกัน
นี่ให้เราลองเลี้ยวให้ดู
ถ้ากลัวล้อหลังโดนเปิดที่กล้องล้อหลังก็จะเห็นเลยว่ามันไม่โดน
อ๋อ คือเขามีรอบคันอยู่แล้วกล้องรอบคันอยู่แล้วเนาะ
รอบคันอยู่แล้วใช่ครับถูกต้องเลย
คือแคบมากอะ เอาง่ายๆว่า เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเลี้ยวสี่ล้อ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ ตรงนี้ดูเรื่องช่วงล่างอย่างคันนี้ไม่ใช่ช่วงล่างถุงลมเพราะเป็นมอเตอร์เดี่ยวแต่ดูความนุ่มนวลนะ
เรียกว่าเลนเดียว อ่าฮะ ถือว่านุ่มนะ
ใช่ครับ
นุ่มเลยนะ เพราะว่าในตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัวขับสอง เอาง่ายๆขับสองอ่ะ จะเป็นช่วง ช่วงล่างจะยังไม่ใช่ถุงลมแต่ถ้าเป็นตัวที่ขับเคลื่อนสี่ล้อปุ๊บเนี่ย
เป็นคอยสปริง
ช่วงล่างจะเป็นถุงลมละ
ถูกต้อง
ตอนนี้นะฮะ ทีมงานเขาก็ พี่ๆเขาก็จัดผ้ามาคลุมให้เลย จำ- จำลองว่าเราอยู่ในวิมืดเลย
มืดเลยครับพี่มืดเลย
มืดเลย อันนี้คือจำลองว่าเราขับรถแล้วเราไม่เห็นอะไรเลยนะ
ใช่ฮะฝ้าขึ้นกลางคืนฝนตกหนัก
ฝนตกหนัก ไฟถนนไม่มี
ไฟถนนไม่ม
โอ้โห
ี
อันนี้คือแบบภาวะหนักสุดๆละ
แล้ว เราดันไปเจอทางที่เป็นในซอยแคบอีกต่างหาก
โอ้โห ตาย ถ้าเป็นรถคันอื่นผมบอกเลยว่า
เราก็จอดดีกว่าครับ
จอดดีกว่าครับผม
จอดดีกว่าครับ
แต่เรามาดูว่าพอถ้ามีระบบนี้เข้ามาเนี่ย เราจะมั่นใจขึ้นไหม เราจะช่วยได้เยอะแค่ไหน
เห็นไหมฮะถ้า
มืดตึ๊บเลย
ถ้าหน้าจอมันเป็นสีขาวแล้วแล้วมันมืดกลางคืนมันก็จ้าขึ้นมาหาเราแสบตาเราอาจจะไม่ได้ไปปรับโหมดให้ไว้มันเป็น
มันแสบตา
auto หรืออะไรก็ไม่รู้แล้วแต่
อือฮึ
ลองกดไปที่ scene mode ฮะ
Scene Mode ปึ๊ก
Rainy Night
Rainy Night
ไหมฮะมัน
นี่หน้าจอตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยน
มันชัดขึ้นเลยทันที
คือพอ พอข้างนอกมันมืดอะ แล้วไฟถ้ามันโหสีขาวอะ แยงตา มันก็ต้อง drop ลงเพื่อให้มันเหมาะกับสภาพข้างนอก
ใช่ครับ ถูกต้อง เนี่ยแล้วอย่างที่ผมบอกกล้องตัวนี้ถูกปิดเรียบร้อย
อ่า นี่เขาบอกเลย
อาจจะเปรียบเสมือนว่าไม่รู้มันอาจจะเลอะหรืออะไรก็แล้วแต่โคลนกระเด็นก็ว่าไป
โคลนกระเด็นอะไรก็ว่าไป ซึ่งซึ่งกล้องตัวนี้คืออันตัวนี้เนี่ยคือตัวกล้องข้างหน้าตรงกลางตรงนี้
คือตัวนี้ นะฮะ แต่ด้วยความที่ตัว ไอ เอ็ม ซิก กับกล้องเรามีตั้งเก้าตัว
ถูกต้อง
ตัวนั้นปิดโดนปิดโดนอะไรบางเราก็ยังมีเหลืออีกตั้งหลายตัว
อ่าฮะ
ลองกดไปที่สามร้อยหกสิบวิวฮะ
นี่เราก็กดตรงนี้ปุ๊บ สามร้อยหกสิบวิว นี่
เราก็เปลี่ยนมาใช้กล้องที่อยู่ตรงป้ายทะเบียนด้านหน้าละ
นี่คือถ้าคุณขับปกติเนี่ย เดี๋ยวให้กล้องแพลนนะ คือคุณจะไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ครับ
คือปกติขับไม่ได้ละ แต่ว่าพอเรามีกล้อง
ใช่ครับ
สามร้อยหกสิบ รอบคัน เรามาเปลี่ยนใช้จอขับ เอาง่ายๆว่าใช้จอขับ
ใช่ครับถูกต้อง
เฮ้ย ตื่นเต้นนะ ผมไม่ ไม่เคยขับอย่างนี้นะ
ใช่ไม่มีใครเคยขับอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่มองที่กล้องอย่างเดียวอยู่แล้วถูกไหมฮะ
อ่า อันนี้คือเหมือน
ในชีวิตจริงอย่างน้อยเราก็ต้องมองกระจกอยู่ดีแต่เนี้ยเราไม่เห็นเลย
ปิดตาขับรถอ่ะ ใช่ อันนี้ครับจะเป็นครั้งแรกเลยที่ปิดกระจกขับ
เราก็ ค่อยๆเลี้ยวไปช้าๆลองค่อยๆไหลไปช้าๆฮะอ่าพอเราเริ่มเคลื่อนปุ๊บเราลองเริ่มเปลี่ยนละ
เอาภาพปิดกระจกขับ อ่า เดี๋ยวผมไปช้าๆนะไปช้าๆโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น
อ่าเนี่ยลองหักให้ล้อหน้าใกล้ตรงนี้เข้าไปใกล้ๆเลยฮะ
อ่าใกล้ๆอีกใกล้ๆอีก
ขวาเยอะๆเลยฮะขวาเยอะๆเลยขวาสุดเลยฮะแล้วเดี๋ยวดูดิว่าล้อหลังพ้นไหม
ขวาสุดเลยโอเค
อ่าค่อยๆไปเพราะตอนนี้เราเห็นแล้วหน้าพ้น
อ่า หน้าพ้นอ๋อนี่
เราก็ไม่ต้องดูอ่าตอนเนี้ย
หลังหลังใกล้ไปหน่อยละ
ถ้าคิดว่าใกล้อ่ะคือนิดนึง
คืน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 
คือนิดนึงอ่าขวาเลยฮะขวาสุดเลยขวาสุดเลยสุดเลยฮะสุดเลยเพราะตอนนี้มันเริ่มใกล้เห็นไหมฮะเราต้องคอยดูข้างหน้าด้วย
ขวาเลย นี่เพราะว่าข้างหน้าใกล้ละ อ๋อ
อ่าขวาสุดไปก่อนนะฮะขวาสุดไปก่อน
ขวาสุดไปก่อน
ทีเนี้ยมันมีแง่งสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้อ่าจอดนิดนึง
อ่าก็ต้องระวังตรงนี้อีก
คืนพวงมาลัยให้องศากลับมาตรงเหมือนเราจะหลบไอ้สามเหลี่ยมตรงนั้นอ่าให้รถมันตรงไปก่อนเพื่อเพื่อให้มันพ้นสามเหลี่ยมนี้
อ่าฮะ ให้ตรงไปก่อน ให้มันพ้นตรงนี้ไปให้ช่วงช่วงประมาณช่วงล้อหลังพ้นไปก่อนเนาะ
ถูกต้องและหักขวาฮะ
นี่
ทีนี้พอเราหักขวาปุ๊บเราจะรู้ได้ไงว่าล้อมันโดนฟุตบาทหรือเปล่า
ใช่
กลับมากล้องหน้า
กลับมาที่เดิม แล้วก็นี่ข้างหน้าเป็นกล้องที่
อ่า เราก็หักขวาไป
โอ้โห
ไปเรื่อยๆเลยฮะเนี่ยเราจะเห็นเส้นขาวนี่อยู่
อ่าฮะ
อ่าลองเปลี่ยนไปดูล้อหลังอีกทีเฮ้ยโอเคไม่มีอะไร
ล้อหลังสิ โอ้หลังหลังหลังโล่งๆมาลุ้นหน้าต่อดีกว่า
ลุ้นหน้าต่อดีกว่า
อ๋อแต่เขาเวลาเราเลี้ยวเขาก็มีลายบอกพอระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ถูกต้อง ใช่ฮะ แล้วทีเนี้ยเราจะมาดูกล้องเราก็ไม่รู้แล้วข้างหน้ามันจะมีอะไรไหมกลับมากล้องหน้าอีกสักทีเราอ้าวโอเคอ่ะคืนพวงมาลัยตรงอ่ะลองแกล้งตรงไปให้ไกลสักนิดนึงฮะแกล้งระบบมันสักนิดนึง
กลับไปข้างหน้า โอ้โห แกล้งระวังสักนิดนึง
อ้าววิ่งมาเฮ้ยไม่ไหวละตันละ
โอ้แต่ยากยากยากตัวนี้ยากละ
จบจบ ถอยกลับไม่ได้แน่นอน
ปึ๊บ
เรียบร้อย
กลับสเต็ปเดิม
step เดิมไปไม่ได้แน่นอนฮะ
เราก็ต้องมารีวิว
ให้ระบบช่วยหน่อยก็จะแตะสัมผัสที่หน้าจอข้างบนก็ได้หรือจะกลับมากดที่ข้างล่างก็ได้ก็ที่คำว่า
อ่ะ ตรงตรงนี้นี่
reverse ได้เลยฮะ
อ๋อตรงนี้เลย
ถูกต้อง
ปึ๊ก
สตาร์ท
สตาร์ท
ยี่สิบแปดเมตรเมื่อกี้ที่เราถอยกัน
แล้วก็ปล่อยเบรก
ปล่อยเบรก
ไปแล้วฮะถอยกลับมาแล้วอ๋อนี่เขามาลายเดิมเลย
ใช่ฮะเพราะว่ามันยังไม่เซ็นเซอร์ยังไม่เจออะไรอย่างที่ผมบอกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มถอยไปตอนนี้องศาล้อมันไม่เท่าเดิม
มาลายเดิมเลยเพราะ อ่า อ่าฮะ
แล้วมันไปใกล้เขาก็จะเริ่มจอดเริ่มชะลอถ้ามันใกล้จนดูแล้วว่ามันขีดแดงขึ้นเขาจะหยุดเลยฮะเพื่อ
อ่าฮะ
safety รถเรา
อ่าฮะนี่ฮะกำลังถอยนี่ก็มีเตือนเขาก็เตือนแค่แค่เป็นสีส้มอ่อนๆอ่า
เนี่ย หกสิบเซนห้าสิบเซน
ตึ๊กตึ๊กโอ้ยอย่างนี้สบายเลยนะถ้าขับใช้ชีวิตจริงอะสบายขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ สบายขึ้นเยอะเลยครับเพราะในชีวิตจริงเราคงไม่มืดขนาดนี้แน่นอน
ใช่เพราะไม่เพราะผมก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งถ้ามันมีผ้าบังกระจกรถเนี่ยเราจะใช้รถได้ยังไงโอ้เรียบร้อยกลับมาที่เดิม
ครับ เนียนเลย ที่เดิมด้วย
เหมือนเดิมเลย
ถูกต้อง
โอ้โหจบสบายเลย
จบสบายเลยนี่แหละครับคือความชาญฉลาดของเขา
นี่เดี๋ยวเราเอาผ้าออกก่อนกลับมาสู่โลกสดใสของเราก่อน
ไอ้กล้องที่ครีบฉลามได้เห็นไหมฮะ
อ่ะฮะ
คือบางทีอย่างตอนเมื่อกี้ลองลองนึกถึงตอนเมื่อกี้มันมืดขนาดนั้นฝนตกขนาดนั้นพี่คิดว่าพี่มองกระจกหลังจะชัดไหมฮะ
อืมไม่ชัดแน่นอน
ถูกไหมฮะงั้นก็เก็บไปเลยครับพี่
ไม่ใช้แล้ว
เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยข้างหน้าด้วย
อ๋อ
มันมืด
อ๋อนี่พับอ๋อผมสังเกตพับอย่างนี้ได้ด้วย
ใช่ฮะแล้วทีนี้อ่ะเราจะมองกระจกหลังยังไงพี่เลื่อนลูกกลิ้งขึ้นบนฮะ
ปึ๊บ
พี่ก็จะเจอกล้องที่อยู่บนครีบฉลาม
โอ้แต่กล้องเขาเห็นชัดนะเพราะว่าถ้าสมมติเนี่ยด้วยความที่รถเป็นทรงคูเป้นะเราปกติเรามองจากตรงเนี้ยคูเป้หลังคามันจะเตี้ย
ใช่ ถูกต้องพี่ ถูกต้องเลยครับ
มันจะเห็นน้อย
แล้วกระจกหลังมันก็จะเล็กลงเพราะว่าด้วยความที่เป็นคูเป้
ใช่ อ่าฮะโอ้แต่อันนี้คือเห็นชัดเลยอ่ะกว้างเลย
ใช่แล้วเราก็สามารถที่จะขับรถวิ่งไปแล้วเปิดใช้งานได้มันก็จะไม่เหมือนกับกล้องที่เราใช้แล้วพอความเร็วถึงมันตัดเพราะอันนี้มันคือกระจกหลังเราแล้ว
อือฮึ คือแทนกระจกหลังด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ที่อยู่ตรงครีบฉลามเลย
ครีบฉลามถูกต้องครับ
อือฮึ มาทุกคนเดี๋ยวเราก็เมื่อกี้พี่เขาก็แนะนำเราไปแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ที่เขาแนะนำจะเป็นการถอยเข้าจอดเนาะถอยเข้าซองเดี๋ยวเราจะมาลองอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งช่องตรงนี้บอกเลยว่าแคบมากคือจอดชิดข้างๆนะท่าเดียวกับที่เราใช้สอบใบขับขี่แหละฮะนี่ รูร่องนี้นะฮะ แคบมาก วิธี กด park นี่แล้วครับมันก็จะขึ้นมันจะเห็นแล้วแหละว่าช่องนี้นะฮะเราก็เห็นอยู่ว่าเป็นช่องด้านหลังเราหน่อยหนึ่งเราก็แค่เพียงกดปุ่ม start นะครับ start โป้ง พอประมวลเสร็จปุ๊บ ตึ๊กเขาก็บอกให้เราปล่อยเบรกผมปล่อยแล้วนะอันนี้ผมปล่อยเบรกหมดเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวรถกำลังจะจอดเข้าให้เรานะครับผม นี่ นี่ แต่จริงๆกับช่องนี้คือแคบมากนะผมบอกเลยว่าเป็นท่าปราบเซียนของคนขับรถเลยเพราะว่าในการสอบใบขับขี่ผมเองนะท่านี้ก็ เรียกว่าเคยตกมาแล้ว นะครับก็ต้องมีพลาดกันบ้างแต่เนี้ยแคบมากต้องให้ให้ดูจากข้างหน้าเห็นไหมข้างหน้านี่คือแบบ ชิดๆเลยอ่ะเฉียดๆเลย นะครับ นี่เห็นไหม ถอยเข้ามาปุ๊บอันนี้เขาก็ยังไม่ตรงเขาก็หมุนแก้ให้ด้วยนะ หมุนแก้ให้ผมบอกเลยว่าง่าย ง่ายเลยเวลาการโอ้โหเวลาไปใช้งงใช้งานนะอันนี้คือจอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองออกอย่างเวลาเวลาเราออกนะครับให้เรากดที่ปุ่มนี้ escape กดที่ปุ่ม escape ปุ๊บ อ่า นี่แล้วเราก็เลือกว่าเราจะออกทางขวาใช่ไหม recommend confirm อ๋อเรา confirm ว่าเราจะออกไปทางขวาตรงนี้เราก็กด start อ่ะ นี่ ออกให้เลยไม่ว่าจะจอดหรือว่าจะออกนะครับผมก็ สบาย เห็นนะทุกอย่างมันจะขึ้นที่จอหมดนะถ้าเห็นที่จอฝั่งนี้เขาก็จะแบบจำลองเป็นภาพเลยว่าเอ้ยรถคันไหนจอดท่าไหนเป็นมุมไกลอันนี้ก็เป็นมุมใกล้ๆแล้วเวลาเขาออกเนี่ยเขาไม่ได้ออกแค่ว่าให้มันโผล่ยื่นออกมาจากซองนะเดี๋ยวดู ตึก นี่ นี่เรียบร้อยคือออกมาตั้งลำให้เลยนะครับออกมาตั้งลำให้เลยนี่ถือว่าเจ๋งมากนะการขับขี่เนี่ยช่วยให้การขับขี่เนี่ยสบายขึ้นเยอะเลยนะครับผม และนี่แหละครับก็คือ เอ็ม จี IM ซิก บอกเลยว่าระบบต่างๆเนี่ยเจ๋งมากนะครับดีไซน์ก็ดูเรียกว่าทันสมัยดีนะครับผมเลยเราต้องมาลองลุ้นกันว่าราคาเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าออปชันแบบนี้รูปทรงหน้าตาแบบนี้ performance ขนาดนี้นะครับผมแต่ละรุ่นจะราคาเท่าไหร่ยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรอลุ้นราคาด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Bangkok Auto Salon ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรามีโอกาสพาไปดูรถรุ่นเจ๋งๆอะไรใหม่ๆอีกเดี๋ยวฝากทุกคนติดตามไปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ